ไตเติ้ลโจโจ้แบบนี้นะคะ ไปติดตามข่าวภูมิภาคยามเช้ากันเลยค่ะ
ภูมิภาคยามเช้าวันนี้จะพาคุณผู้ชมออกกำลังกายด้วยการปั่นจักรยานที่จังหวัดอำนาจเจริญกับโครงการปั่นเปิดเมืองอำนาจนอนจวนชวนเที่ยวเบิ่งดาวเก็บตะวันมีนักกีฬาจักรยานและผู้ที่ชื่นชอบการปั่นจักรยานในจังหวัดอำนาจเจริญอุบลราชธานีและจังหวัดใกล้เคียงเข้าร่วมกว่า300คนทั้งประเภทการแข่งขันความเร็วระยะทาง 80 กิโลเมตรแลนรี่ท่องเที่ยว 30 กิโลเมตรและประเภทผู้สูงอายุก็ปั่นเพื่อสุขภาพที่สำคัญค่ะมีประเภท VIP ที่นายสุทธินันท์บุญมีผู้ราชการจังหวัดอำนาจเจริญและหัวหน้าส่วนราชการร่วมกันปั่นสร้างสีสันบรรยากาศเป็นไปด้วยความสนุกสนานและยังผ่านสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดอำนาจเจริญหลายจุดด้วย ไปต่อกันที่จังหวัดสงขลา มีการจัดตลาดนัดชุมชนที่ตลาดน้ำคลองแหอำเภอหาดใหญ่เป็นต้นแบบของตลาดนัดในพื้นที่อื่นๆเพื่อเป็นศูนย์กลางการซื้อขายสินค้าทางการเกษตรสินค้าโอท็อปและสินค้าราคาถูกของกระทรวงพาณิชย์ซึ่งเป็นนโยบายของรัฐบาลที่ให้ดำเนินการในทุกจังหวัดสำหรับจังหวัดสงขลาค่ะเขามีตลาดนัดชุมชนที่มีมาตรฐานถึง 29 แห่งใน 16 อำเภอโดยมีสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสงขลาจะคัดเลือกเพื่อประกวดตลาดนัดชุมชนที่มีมาตรฐานที่สุดยกย่องและประกาศเกียรติคุณพร้อมทั้งมอบเงินรางวัลให้ด้วย นายศักดิ์สมบุญโตผู้ราชการจังหวัดแพร่ใช้ค้อนตีเหล็กทุบความจนให้กระจายสร้างรายได้ด้วยอาชีพตามรูปแบบของงานมหกรรมสร้างรายได้และอาชีพสู้ภัยแล้งเพื่อช่วยเหลือประชาชนในช่วงหน้าแล้งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 20 ถึง 29 มีนาคมนี้ที่บริเวณศาลากลางจังหวัดแพร่ภายในงานมีการจำหน่ายสินค้าโอท็อปจำหน่ายสินค้าราคาประหยัดการแสดงศิลปะวัฒนธรรมที่สำคัญมีกิจกรรมส่งเสริมการศึกษาและวิชาชีพด้านการเกษตรการประมงการปศุสัตว์กิจกรรมนัดพบแรงงานเพื่อช่วยประชาชนในแล้งนี้ด้วย ทหารพลานนาวิกโยธินร่วมกับหน่วยป้องกันและรักษาป่าที่ตร2คลองห้วยแล้งร่วมการตรวจสอบและยึดไม้พยุงจำนวน 6 ท่อนที่ถูกตัดทิ้งไว้ในป่าบนเขาริมถนนบริเวณหมู่ที่ 6 ตำบลแหลมกลัดอำเภอเมืองตราดโดยเจ้าหน้าที่ทำการตรวจวัดแล้วก็ตีตราจากนั้นเคลื่อนย้ายท่อนไม้ทั้งหมดลงจากเขาโดยไม้พยุงที่ตรวจยึดได้มีมูลค่าประมาณ 50,000 บาท แต่เมื่อนำไปขายในต่างประเทศ มูลค่าจะเพิ่มขึ้นอีกถึง 15 เท่า หรือประมาณ 750,000 บาท อุตสาหกรรมจังหวัดฉะเชิงเทราจัดอบรมเชิงปฏิบัติการ ประชาชนมั่นใจสินค้าไทยมีมาตรฐาน ผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหรือมอก.เพื่อให้แนวทางการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์มาตรฐานบังคับ และการตรวจร้านจำหน่าย ภายใต้โครงการประชาชนมั่นใจ สินค้าไทยมีมาตรฐาน และการปฏิบัติตามกฎหมายที่พระราชกฤษฎีกากำหนด ให้เป็นไปตามมาตรฐานบังคับ ส่วนที่จังหวัดนครราชสีมา เขามีการจัดกิจกรรมฉลองวันเกิดให้กับน้องสีมาลูกช้างแอฟริกา ที่เกิดจากพ่อช้างชื่อพ่อแอฟและแม่ช้างชื่อแม่แจ๋ว ครบรอบ 2 ปี ซึ่งเกิดวันที่ 23 มีนาคม ตรงกับวันแห่งชัยชนะของท้าวสุรนารี หรือย่าโมวีรสตรีของไทย ผู้กอบกู้เมืองนครราชสีมา จากการรุกรานของอริราชศัตรู โดยมีการจัดเค้กผลไม้ขนาดใหญ่ให้น้องสีมาได้กิน สร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับเด็กๆ นอกจากนี้นะคะยังมีการร้องเพลง Happy Birthday อวยพรให้กับน้องสีมาด้วย จากนั้นผอ.สวนสัตว์ได้อาบน้ำเพื่อคลายร้อนให้กับน้องสีมา ไปต่อกันที่จังหวัดพิจิตรค่ะ นายสุรชัยขันอาสาผู้ราชการจังหวัด ร่วมตำข้าวเหนียวนึ่งสุกเพื่อนำมาทำข้าวโป่งขนมหวานเก่าแก่โบราณที่กำลังเลือนหาย ในโครงการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีเส้นทางข้าวโป่งและขนมไทยภายในงานมีการทำขนมพื้นบ้านจากเยาวชนในพื้นที่ การทำน้ำสมุนไพรจากพืชสมุนไพรที่ปลูกกันเองในชุมชน รวมทั้งนำผลิตภัณฑ์โอท็อปจากภูมิปัญญาท้องถิ่นมาจัดแสดงและจำหน่าย สำหรับกิจกรรมเทศกาลเส้นทางข้าวโป่งเดือน 4 เพื่อย้อนประเพณีในสมัยอดีตให้สามารถสืบสานอนุรักษ์ให้คงอยู่ต่อไปได้คุณผู้ชมที่ผ่านไปผ่านมาจังหวัดพิจิตรก็แวะมาชิมกันได้นะคะ นายณรงค์ธีระจันทรางกูลผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเปิดงานวันตรากลำลึกประจำปี 2558 ครบรอบ 109 ปีแห่งการได้รับอิสรภาพของเมืองตราดภายใต้แนวคิดตามรอยเสด็จพ่อสานต่อมรดกไทยก้าวไกลสู่อาเซียนพร้อมจัดขบวนไปรอบเมืองตราดอย่างหลากหลายอาทิริ้วขบวนเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวขบวนแห่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อันเป็นที่เคารพนับถือของชาวตราดขบวนเอกลักษณ์ของดีจากทุกอำเภอของจังหวัดตราดงานนี้จัดจนถึงวันที่ 25 มีนาคมนี้บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดตราด ภายในงานมีกิจกรรมหลากหลายทีเดียวค่ะการจัดแสดงนิทรรศการทั้งจากภาครัฐเอกชนการออกร้านโอท็อปเมืองตราดการจำหน่ายอาหารพื้นบ้านขนมพื้นเมืองการแสดงแสงสีเสียงตามรอยพ่อสานต่อมรดกไทยก้าวไกลสู่อาเซียน ปิดท้ายกันที่ลีลาการฟ้อน การควงสาก การสร้างสีสันในการแข่งขัน ส้มตำลีลาครกหินแกรนิต ในงาน Amazing OTOP ตาก 2015 ภายในงานกาดนั่งยองคล้องย่ามบริเวณหน้าจวนผู้ว่าราชการจังหวัดตาก ทีมเข้าร่วมการแข่งขัน 10 ทีมด้วยกัน จากกลุ่ม OTOP กลุ่มสตรี กลุ่มอสม กลุ่มชุมชนเข้าร่วมแข่งขัน ไฮไลท์งานนี้ค่ะ ผู้แข่งขันจะต้องใช้ครกหินแกรนิต โชว์ลีลากันอย่างเต็มที่ สร้างรอยยิ้มความประทับใจให้กับผู้ชมเป็นอย่างมาก และทีมชนะเลิศก็คือทีมสตรีตำบลหนองบัวใต้ ที่เขาสวมสบายมาตำส้มตำนี่แหละค่ะ